สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายนายวิษณุเครืองามเปิดเผยถึงกรณีหากไม่สามารถเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรในวันนัดประชุมว่าคนยังนึกไม่ออกว่าเหตุใดจึงจะเลือกไม่ได้เว้นแต่เมื่อนัดแล้วจะเลื่อนออกไปถ้าตัดสินใจให้มีการเลือกก็ต้องเลือกได้ซึ่งการเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรต้องเป็นไปตามกรอบระยะเวลา10วันหลังจากมีรัฐพิธีเปิดสภาผู้แทนราษฎรซึ่งไม่มีที่จะเลือกไม่ได้เพราะไม่เหมือนกับการเลือกนายกรัฐมนตรีอาจเลือกไม่ได้เนื่องจากต้องใช้เสียง2สภา ส่วนประธานสภาผู้แทนราษฎรใช้เพียงสภาเดียว และใช้เสียงข้างมากสามารถทำได้ส่วนเมื่อถึงวันนัดแล้วไม่สามารถเลือกนายกรัฐมนตรีได้นายวิษณุบอกว่าแล้วแต่ประธานสภาจะนัดหมายซึ่งไม่มีกรอบเวลานายวิษณุกล่าวถึงการเสนอชื่อประธานสภาว่าสามารถเสนอชื่อได้หลายคนในเวลาเดียวกัน ส่วนพรรคลำดับ1และ2แข่งกันพรรคร่วมรัฐบาลเดิมสามารถเสนอชื่อแข่งขันได้หรือไม่ถึงบอกว่าโอกาสที่จะเลือกไม่ได้มันไม่เกิดขึ้น2พรรคใครคะแนนเสียงมากสุดพรรคนั้นได้ตำแหน่งไปส่วนหากพรรคลำดับ3ซึ่งเป็นขั้วรัฐบาลเดิมเสนอชื่อและได้เสียงมากกว่ามีสิทธิ์ส้มหล่นหรือไม่นายวิษณุย้ำว่ายังไม่เห็นเหตุที่จะเกิดขึ้นเพราะตอนเสนอสามารถเสนอได้พร้อมกันใครได้คะแนนมากสุดพอได้ตำแหน่งประธานสภาไปหาพรรคลำดับ3ต้องการเสนอแข่งก็เสนอไปพร้อมกับย้ำว่ายังไม่เห็นเหตุที่จะเลือกไม่ได้ยกเว้นว่านอกจากต้องการฟังการแถลงวิสัยทัศน์สมมุติว่าถ้าจะให้มีการแสดงวิสัยทัศน์ถ้าฟังแล้วยังไม่แล้วเสร็จก็สามารถนัดมาต่อ ซึ่งการแสดงวิสัยทัศน์นี้แล้วแต่มติที่ประชุม อะไรไม่ได้ซึ่งประธานสภาผู้แทนราษฎรชั่วคราวไม่สามารถกำหนดอะไรได้ทำหน้าที่เพียงนั่งเป็นประธานการประชุมชี้ว่าให้ใครพูดส่วนนายวิษณุยังย้ำถึงอำนาจการทำหน้าที่ของประธานสภาว่าสามารถควบคุมการเลือกนายกรัฐมนตรีหรือสุดท้ายจะเป็นมติของสมาชิกว่าประธานมีอำนาจเพียงกำหนดวันให้เลือกนายกรัฐมนตรีส่วนถึงเวลาจะเลือกอย่างไรหรือมีกี่รายชื่อเป็นเรื่องของสมาชิกหากเกิดปัญหาเลือกนายกรัฐมนตรีไม่ได้ประธานสภาสามารถเปลี่ยนเกมไปเลือกแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคอื่นได้หรือไม่นายวิษณุบอกว่าหลังการปฏิญาณตนสภาถือว่ามีอำนาจเต็มใครเสนอชื่อมาและอีกฝ่ายไม่เห็นด้วยข้อเสนอชื่อมาประธานก็จะให้ไปโหวตเอาว่าจะเอาใครส่วนอำนาจประธานสภาก็แค่กำหนดวันเลือกนายกรัฐมนตรีใช่หรือไม่นายวิษณุบอกว่าเขาไม่ได้แย่งกันเพื่อกำหนดวันเลือกนายกรัฐมนตรีแต่เป็นการทำหน้าที่ต่อไปในเรื่องของกฎหมายและกระบวนการต่างๆเมื่อจบวันเลือกนายกรัฐมนตรีและได้นายกรัฐมนตรีประธานสภาก็ยังมีอำนาจแต่ไม่ได้ยิ่งใหญ่เหมือนที่นายชวนหลีกภัยอดีตประธานสภาผู้แทนราษฎรพูดชี้เป็นชี้ตายอะไรไม่ได้รอตำแหน่งประธานสภาบางอย่างตัดสินใจเองได้บางอย่างก็ต้องอยู่ภายใต้อำนาจเสียงข้างมากอย่างน้อยประธานก็มีอำนาจในการสั่งปิดประชุมสภาส่วนประธานสภามีสิทธิ์จะบรรจุวาระได้ทุกกฎหมายหรือไม่โดยเฉพาะการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 112 นายวิษณุบอกว่าประธานสภาเป็นผู้ชี้ขาดตั้งแต่แรกว่าจะรับหรือไม่รับที่ผ่านมาประธานชี้ว่าไม่รับเพราะมองว่าการเสนอเป็นสิ่งผิดกฎหมายก็ไม่รับส่วนพรรคก้าวไกลจึงอยากได้ตำแหน่งประธานสภาใช่หรือไม่นายวิษณุบอกว่าตนไม่ทราบว่าเขาอยากได้เพราะอะไร แต่แน่นอนว่าใครได้มันก็ดีนายวิษณุยังบอกถึงขั้นตอนการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งประธานสภาผู้แทนราษฎรนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นผู้รับสนองแต่หากได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่ประธานสภาผู้แทนราษฎรคนใหม่จะเป็นผู้รับสนองส่วนที่ผ่านมาที่ใช้เวลาเลือกนายกรัฐมนตรีนานที่สุดคือการเลือกตั้งปี 2562 ใช่หรือไม่นายวิษณุบอกว่ามันเพิ่งมีการใช้รัฐธรรมนูญฉบับนี้เมื่อก่อนไม่มีพร้อมกับยอมรับว่าหากไม่สามารถจะตั้งรัฐบาลได้และรัฐบาลเดิมยังคงรักษาการเป็นเวลานานแน่นอนว่าประชาชนจะโอดครวญอยากให้จัดตั้งรัฐบาลได้เร็วรวมถึงมีความชัดเจนแม้ตั้งรัฐบาลรักษาการจะมีอำนาจเต็มที่แต่อะไรบางอย่างก็ไม่สามารถทำได้เช่นการใช้งบกลางมันมีข้อจำกัดมีเงื่อนไขและที่สำคัญงบประมาณออกช้าถ้าได้รัฐบาลเร็วแถลงนโยบายเร็วจะทำให้สามารถเสนอกฎหมายได้เร็วส่วนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่มีการเสนอชื่อไว้สามารถลาออกได้หรือไม่นายวิษณุบอกว่าไม่ได้ต้องใช้วิธีเลือกแล้วไม่รับหรือทำให้ตนเองขาดคุณสมบัติแต่ไม่สามารถลาออกได้ซึ่งมีการระบุไว้ตั้งแต่ตอนสมัครสมาชิกแล้วว่าหากมีการเสนอชื่อไม่สามารถลาออกได้ยกเว้นเสียชีวิตหรือขาดคุณสมบัติส่วนหากในวันเวลาเดียวกันไม่สามารถเลือกนายกรัฐมนตรีได้สามารถเลือกต่อในวันเวลานั้นเลยได้หรือไม่หรือต้องนัดวันใหม่นายวิษณุบอกว่าแล้วแต่ประธานสภาแต่ส่วนมากประธานสภาจะฟังเสียงสมาชิกส่วนการนัดวันใหม่เพื่อล็อบบี้ใช่หรือไม่นายวิษณุบอกว่าคุณเป็นคนพูดเพื่อให้ล็อบบี้นัดใหม่อาจเป็นเพราะเหตุหลายอย่างเหมือนกับอภิปรายไม่ไว้วางใจที่อภิปรายจบแล้วต้องนัดอีกวันเพื่อลงมติก็เพื่อไปทบทวนซึ่งอาจจะมีข้อเสนอที่ดีกว่าเดิมเช่นการเปลี่ยนคน ส่วนการแต่งตั้งผู้บัญชาการเหล่าทัพและตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่จะเกษียณอายุราชการในเดือนตุลาคมนี้จะต้องรอรัฐบาลใหม่หรือรัฐบาลรักษาการเป็นผู้แต่งตั้งนายวิษณุบอกว่าก็คงต้องดูตาม้าตาเรือรัฐบาลใหม่ทำท่าจะเกิดขึ้นเร็วหรือไม่ถ้าเกิดเร็วคงจะรอแต่ถ้าดูแล้วไม่เร็วมันก็จำเป็นต้องตั้งไปก่อนส่วนจากสถานการณ์ปัจจุบันดูแล้วสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ช้าหรือเร็วนายวิษณุบอกว่าตนไม่ทราบ
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ